สวัสดีค่ะพี่โซใกล้เกษียณแล้วพี่คงจะมีความสุขมากๆน้องยินดีด้วยนะคะที่พี่จะเกษียณไปอยู่เพชรบูรณ์พี่ทีนี้น้องๆก็จะไม่ได้มะขามหวานแต่ไม่เป็นไรปีใหม่พี่มาเยี่ยมน้องๆก็เอามะขามหวานมาฝากเหมือนเดิมนะคะคิดถึงก็มาเยี่ยมเยียนได้เทศบาล2วัดในยินดีต้อนรับค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะพี่สุ รักนะคะ ขอให้สุขภาพแข็งแรง มีความสุขมากๆนะคะ รักที่สุดเลย
สวัสดีค่ะพี่สุเกษียณแล้วนะคะ เกษียณอย่างมีความสุขนะคะก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณความรักความเมตตาที่มีให้แก่น้องคนนี้นะคะ รวมถึงหนูชมพี่แตงโมด้วยที่พี่สุได้รักและเอ็นดูนะคะก่อนอื่นน้องก็ต้องขอโทษขออโหสิกรรมในสิ่งต่างๆที่ได้ล่วงเกินไม่ว่าจะเป็นทางกายทางวาจาและการกระทำนะคะ ขออโหสิกรรมมาณที่นี้ด้วยเกษียณไปแล้วก็อย่าลืมโรงเรียนเทศบาลสองวัดในอย่าลืมน้องๆแวะมาเยี่ยมเยียนบ้างนะคะขอให้มีความสุขมากๆค่ะ
สวัสดีค่ะพี่สุ จะเกษียณอีก ไม่กี่วันเนาะ จริงๆอัดคลิปก่อนนะคะ ก่อนวันเกษียณของพี่ ก็ ร่วมงานกันมา ตั้งแต่ปี 53 นะคะตั้งแต่ปี 53 นับแล้วกี่ปีแล้วเนี่ย <laughs> ก็หลายปีพอสมควร ก็ในวาระเกษียณนี้นะคะ ก็ขอให้พี่สุมีความสุขเนาะ ไม่แน่ใจว่าจะไปกักตัวที่เพชรบูรณ์หรือว่าจะยังพักอยู่ที่นี่ ก่อน ก็ขอให้พี่สุสุขภาพแข็งแรงนะคะ คิดถึงน้องๆบ้าง เนาะ บรรยากาศในการทำงานร่วมกันมันบางทีมันก็มี อะไรหลายอย่าง นะคะสำหรับหนู ก็เป็นแบบนี้แหละ <laughs> ก็ขอบคุณในหลายๆอย่างนะคะ ตลอดเวลาที่ร่วมงานกันมาแล้วก็ ส่วนหนึ่งมันก็ใจหายเนาะ เพราะเจอกันอยู่ตลอด อยู่เรื่อยๆ ก็อยู่มาวันหนึ่งก็ดีใจด้วยสำหรับการที่พี่จะได้ไปหยุดพักผ่อนสักที ทำงานมาเหนื่อย 60 ปี นะคะ เฮ้ย พวกหนูก็ อยู่ทำงานสู้กันต่อไปสำหรับพี่ๆเนี่ยน่าจะมีความสุขนะเพราะว่าเกษียณไปก็พร้อมกับลุงหวัด มีเพื่อนเนาะไปด้วยกัน นะคะ ก็คงไม่เหงา เดี๋ยววันไหนคิดถึงก็จะโทรไปกริ๊งกรางไปหานะคะรับโทรศัพท์น้องๆด้วยนะคะ <laughs> ก็คงมีอะไรปรึกษาอยู่นั่นแหละเนาะยังคิดถึงกันอยู่เสมอ นะคะคิดถึงพวกหนูด้วยนะคะ มันก็เป็นไปตามวัฏจักร นะคะ ก็มี เกษียณทำงานมานานก็ได้พักผ่อน อย่าลืมคิดถึงกันนะคะได้บ้านที่ไหนอย่าลืมบอกนะคะจะปักหมุดมาด้วยแชร์ location มา วันไหนเหงาจะ ขับรถไปเมาส์มอย <laughs> ถึงหน้าบ้านนะคะ โอเคค่ะขอให้มีความสุขนะคะทั้งคู่เลยทั้งป๋าหวัดลุงหวัดของเราและป้าสุขนะคะ เป็นปีที่เกษียณแล้วยังไงอ่ะมันไม่ได้มีงานเกษียณนะเนาะ ยังไงก็ไม่รู้อ่ะหนูก็ไม่รู้นะ เอาเป็นว่า ก็ยังคิดถึงนะคะอันไหนที่น้องๆหนูนะคะทำแล้วไม่สบายใจพี่ก็ต้องขออภัยกราบขออภัยไว้ด้วย <laughs> นะคะแต่เชื่อว่าพี่สุก็คือพี่สุให้อภัยน้องๆเสมอรักคิดถึงอยากกอดจังเลยกอดกันก่อน <laughs> กอดกันแบบนี้ก่อนนะคะบ๊ายบายเดี๋ยวโอกาสหน้าฟ้าใหม่โควิดซาซาก็คงได้เจอกันนะคะได้นั่งเมาส์มอย หอยสังกัน ไปกินข้าวด้วยกันเนาะคิดถึงนะคะพี่สุ เดี๋ยวแค่นี้กันค่ะ
ค่ะในโอกาสที่ครูสุกัญญานะคะ จะเกษียณอายุราชการในเดือนกันยายนนี้นะคะ ก็มีความรู้สึกว่า เอ๊ะทำไมมันเร็วจังเลยครูสุกัญญาเนี่ยยังเหมือนอายุยังแค่ 55 เองนะคะทำไมถึงเวลาเกษียณอายุราชการแล้ว ไวจริงๆเลย ก็ในโอกาสนี้นะคะ ก็ขออวยพรให้ครูสุกัญญานะคะ สุขภาพแข็งแรง แล้วก็ปลอดภัยและก็ห่างไกลจากโควิดนะคะ แล้วเมื่อเกษียณอายุราชการไปแล้วก็อย่าลืมมาเยี่ยมน้องๆนะคะ ที่โรงเรียนค่ะ เทศบาล2วัดใน รออยู่นะคะ บ๊ายบายค่ะ
ครูสุเกษียณแล้วนะคะ ขอให้ครูสุมีความสุขมากๆ รักษาสุขภาพด้วยนะคะ ยินดีด้วยนะคะ